เออเออเอยแล้วลุงล่ะ
ลุงเสียสละชีวิตเพื่อช่วยพวกเราเนี่ย
ทำไมตอนนั้นคุณมาขวางผมไว้ล่ะ
ก็ถ้าเกิดให้นายไปตอนนั้นนะก็อาจจะตายก็ได้
แล้วสรุปไอ้เรื่องพวกนี้มันคืออะไรกันแน่ตัวพวกนั้นด้วย
อืม เอ้ยมันเป็นการทดลองที่มันมีนานหลายปีแล้ว เมื่อก่อนมีองค์กรหนึ่งที่ใช้สถานีตำรวจเป็นฉากบังหน้าแต่ที่จริงแล้วอ่ะมันมีการทดลองของเจ้าพวกนั้นอยู่ แต่พวกนั้นก็ถูกเผาไปจนหมดแล้วล่ะรวมถึงหัวหน้าใหญ่ของที่นั่นก็ถูกฆ่าไปแล้วด้วย ถึงอย่างนั้นแต่มันก็ยังมีคนคนที่จะสานการทดลองที่ต่อนั่นก็คือดรจอห์น <coughs> นักวิทยาศาสตร์ขององค์กรสิ่งมีชีวิต ที่รอดมาถึงตอนนี้และได้เข้าร่วมกับบริษัทเบต้าคอมพานีเนี่ย
อ๋อแล้วเป้าหมายของพวกนั้นล่ะ
อืมฉันก็รู้เหมือนกันนะว่าความของคนนั้นคืออะไรกันแน่นะ
อย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เราก็ต้องระวังตัวมากขึ้นแล้วสิ
อืมใช่ฉันคิดว่างั้นเหมือนกัน
แถวนี้ก็ป่าเขาพวกนั้นก็น่าจะหาตัวเรายากอยู่นะ เฮ้ย
เออ
รีบเร็วคุณโฮชิ
เอ๊ะ อืม ฉันจะพยายามก็แล้วกันนะ
เอ๊ะมันตามมาติดๆแล้วเฮ้ยระวัง เฮ้ยเออ
โอ๊ย โอ๊ย
ไปแล้วเอ้ย
มันช้ามันช้า อึบ ขึ้นเนินนี่นะ อึบ
มันกำลังตามมา ทางนี้ค่อนข้างขับยาก
ใช่ ไปทางลาดชันซะด้วยสิ
เฮ้ยข้างหน้า
เอ๊ะข้างหน้า
เลี้ยวซ้ายเลย
อึบ
เฮ้ยแย่แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
เออ
เออเออเอ้ยเอ้ย คุณโฮชิ
ถ้าไม่อยากให้เพื่อนแกตาย จงมากับเราซะ
โอ้ย โอ้โอ้ย นั่นมันอะไรอะ โอ้โอ้ยที่นี่มัน สถานีตำรวจเหรอ โอ้ โอ้ย โอ้โอ้ยโอ้ยหัวเจ็บจังเลยเอ้ย เฮ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ย
ที่นี่คือสถานีตำรวจนะ อืม
เออ
แล้ว ว่าแต่ นายเป็นไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงมาอยู่ในสภาพแบบเนี้ย
เออเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเล่าตั้งแต่แรกเลยแล้วกันนะ
อืม
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาผมเพิ่งมาเป็นตำรวจได้วันแรก
ได้เลย
แต่ก็ เจอเหตุการณ์ประหลาดที่ เหมือนผู้คน จะกลายพันธุ์เป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ กับทั้งเพื่อนร่วมทางของผมที่ เหมือนเขาจะรู้เรื่องทั้งหมดนี้อยู่แล้วแต่ว่าเขาไม่ยอมบอกอะไรเลย จนเมื่อไม่นานมานี้ พวกเราหลังจากเดินทางไปเรื่อยๆ เราก็ได้พบกับตัวประหลาดมากขึ้น ผมก็ไม่รู้คืออะไรแต่ว่าจากที่เพื่อนผมบอก
อืม
มันคือตัวทดลองที่ถูกสร้างด้วย สร้างจากคนในบริษัทองค์กร เมตาคอมพานีอะไรสักอย่างนี่แหละ
โอ้ย พวกนั้นอีกแล้วเหรอ
ฮะ
ผมก็แค้นเหมือนกันแหละ เพื่อนผมเขาก็โดนจับเหมือนกัน
เหรอเออแล้ว
งั้น
ว่าแต่คุณชื่ออะไรน่ะ
อืม ผมชื่อเจมส์นะส่วนคุณ ชื่อเรย์ใช่ไหม
อ๋อ
ผมไปอ่านประวัติมาแล้วล่ะ
อ๋อ
อืม แล้ว งั้น ผมก็จะช่วยคุณอีกแรงหนึ่งก็แล้วกันนะ เรย์
ขอบคุณมาก แล้ว
โอเค
มีใครที่จะเป็นกำลังให้เราได้บ้าง
โอ้ ไม่มีหรอกมีแค่เราสองคนน่ะแหละ
ฮะ
ใช่ เพราะ
เออหมายความว่าไงอะ
เรื่อง อืม เรื่องเนี้ยมันห้ามบอกคนอื่นเด็ดขาด
ทำไมล่ะ คุณพูดเหมือนเพื่อนผมเลย
อืมเดี๋ยวนายก็รู้เองแหละ คุณเลย
เอางั้นก็ได้
อืม
อืมอาการของเจ้าหนุ่มแล้วเป็นไงบ้าง
เออเขาแค่ ตกเขานะครับแบบขับรถตกเขาเฉยๆไม่มีอะไรมากครับ
อืม อืม อย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับอืม แล้วก็เหมือนจะโชคร้ายโดนหมีตะปบด้วย
อืม
เขาดูโชคร้ายมาก จริง
โอเค
โอเคครับ
งั้นก็ถ้าเป็นฉันไปก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับได้ครับ อ่า เอาละคุณเลย
ครับ
เราไป ให้คุณเปลี่ยนชุดกันดีกว่า
เออโอเค
ป่าป่าป่าเขาก็ลุกโอเคป่า
โอ้ย นี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยที่ได้ใส่
อืม
เออ เป็นชุดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอเค
ต่อไปเราต้องไปไหนกันต่อ
อ๋อเราต้องไปลาดตระเวนแถวนี้นะ เพราะผมได้ข่าวมาว่าแถวนี้มันมีเบาะแสเกี่ยวกับพวกนั้นอยู่
อ๋อ
อืม เอาไป อ๋อหัวหน้าครับ
อ๋ออ๋อว่าไง
ผมพาเด็กใหม่ไปฝึกลาดตระเวนนะครับ
อืมอ่าได้เลยได้เลย
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวผมรีบกลับมา
อ่าโอเค
โอเคครับ
เออเอกสารเยอะจริง
เออ นี่คืออาวุธของคุณเลนะ
โอ้
เป็นเอาอย่างแรกก็คือ ลูกโม่แมกนัม คุณต้อง ฝึกอย่างช่ำชอง วันนี้คืออาวุธหลัก ส่วนต่อมาก็คือโคบาสำหรับพวกงัดต่างๆและ
อ๋อ
ต่อมาก็คือระเบิด
อุ้ย
ผมให้ไป3ลูกพอ เดี๋ยวมากกว่านี้มันจะ อันตรายเกินอันนี้ก็เป็น SMG ปืนกลเล็กสำหรับยิงต่อต้าน แล้วก็อันสุดท้ายเกือบอันสุดท้ายก็จะเป็น RPG สำหรับยิงต่อต้าน ผู้ก่อการร้าย
อ๋อ
และ ช็อตกันเอาไว้ยิงระยะประชิด
อืม โอเค
โอเค งั้น ตามผมมาเลยผมจะพาคุณไปหาเบาะแส
ว้าว
Cut my life into pieces. This is my last resort. Suffocation, no breathing. Don't give a f if I cut my arm bleeding. This is my last resort.